ยามเช้าครับ FC ที่น่ารักทุกท่านทุกคนครับ วันนี้พามาเลาะ ชมสวนของน้องสาวครับ ลองกอง พันไข่ปลาเคอเวีย ลูกก็จะเล็กมากครับ อีกไม่กี่ปีเชื่อว่า น้องสาวคงจะจัดการ นะครับ เพราะว่าปล่อยไว้ กะว่าจะโตบ้างลูกโตบ้างเป็นอย่างนี้มา 4-5 ปีแล้วครับ ลูกเล็ก เนี่ย ดูทุเรียนของน้องสาวครับ สวยงามจริงๆ ตัวนี้จะตัดประมาณวันที่30มิถุนาครับ ปลายเดือนมิถุนาได้ตัดครับ ตอนแรกลูกกระป๊อดกระแป๊ดนะครับ ลูกกระป๊อดกระแป๊ดตอนนี้ก็ ทรงสวยขึ้นนะครับ ทรงสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ สวยดีนะครับเนี่ย ดูทรงสวยขึ้นเรื่อยๆ จากลูกกระป๊อดกระแป๊ดนะครับลูกเล็กๆ มี ต้นนี้อร่อยครับ มีคนจองเรียบร้อยครับ นี่เจ้าของกินลูกนี้ครับลูกนี้เจ้าของจองครับ ลูกนี้เจ้าของจองนะครับ ถ้าไม่บอกจองไว้นี่มีคนเอานะครับเนี่ย ขนาดลูกเล็กๆอย่างนี้ยังมีคนจะเอานะครับ เพราะว่าคนที่เคย ลองลิ้มชิมรสมาแล้วนี่ติดใจทุกคนครับ ทุเรียนบ้านใกล้เรือนเคียง แถวอำเภอบ่อทองอะไรนี่ก็ เขาบอกว่าเขาตะเวนกินไปทั่วแล้วในจังหวัดชล และจังหวัดใกล้เคียง ไม่ได้โม้ครับฟังจากปาก FC นะครับว่าของเราอร่อยจริงๆและเราก็ยืนยันว่าของเราอร่อยจริงครับ ถ้าไม่มีอะไรมาแปรปรวนนะครับเนื่องจากว่า ของผมก่อนหน้านี้ ก็มีปัญหาเรื่อง ไว้แก่จัดแล้วก็ ฝนตกทุกวันนะครับ ก็มีปัญหาเรื่อง ฉ่ำน้ำอะไรเนี่ยครับ สุกไม่เสมอกัน มันจะสุกไม่ค่อยเสมอกัน มังคุดนี่ก็ ไว้นานนี่หนอนเจาะครับ ผลมานี่หนอนเจาะ สวยงาม ยามเช้าแดดแรงๆครับวันนี้แดดแรง2 วันแล้วครับ เมื่อวานนี้ก็แดดแรง มาดูลองกอง เดินไปก็ต้องระวังไว้ยุงเยอะมากครับ นุ่งเกงขาสั้นด้วย ดูว่าลองกอง ลองกองปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ ดกมาก ดกจนร่วงสลัดทิ้งไว้เยอะนะครับ มีกลิ่นหอมแล้วฮะ สงสัยลูกนี้จะสุกคาต้นเนี่ยครับ สุกคาต้นแน่นอนเลยกลิ่นหอมแล้ว โอเคครับผมพักตรงนี้ครับเดี๋ยวจะ จัดการขนุนนี่แหละครับ หอม เตะจมูกก็เกินนะครับ เพชรดำรงครับตัวนี้ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับสั้นๆครับทักทายกันยามเช้านะครับผม ขอ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยทุกคนนะครับขอบคุณครับ